สวัสดีครับ พี่แว่นพาเจ๊ง episode อะไรจำไม่ได้ละ <laughs> ก็ถือว่าเป็นล่าสุดแล้วกันไม่ได้ทำมานาน เพราะว่าช่วงเดือนตุลาเนี่ยงานเยอะมากนะฮะ พี่แว่นไม่ได้หายไปไหนนะ ก็ยังเล่นฟีฟ่าอยู่นะฮะ ก็ รอบนี้เราจะมา เปิดกล่องที่ได้ชื่อว่าแม่งแพงที่สุดแล้วแหละในเกมเนี่ย แล้วนี่อะไรเนี่ย120 นาที แพงที่สุดในเกมนะคือกล่องสีทองนะฮะแป๊บนะ พี่แว่นก็ไม่ได้เล่นนานฮะแรงตกด้วยอะไรตกด้วยเยอะแยะมากมาย โอเคครับ กดออกไงเนี่ย ก็เดี๋ยวไปดูกันพี่แว่นเติมตังมา เรียนให้ทราบนะเรียนให้ทราบทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไม่ใช่ว่า Garena ให้ตังค์พี่แว่นนะพี่แว่นเติมเองนะครับผมอันนี้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย Garena นะฮะ เติมเองเจ๊งเอง โอเคมีอยู่แสน ไหนวะกล่องอะหน้าตาไม่ยังไงวะนี่ฮะ แพ็ค549ประมาณนะ มันก็ประมาณ 54,900 cash พอซื้อเนี่ยถ้าเปิดเนี่ยได้เลยแพ็คนักเตะปี 2012 top 50 2 ใบ แล้วก็แพ็คนักเตะ 2012 top 100 3 ใบ แล้วก็ EP 500,000 แล้วก็ตั๋วจำลองลีก 30 ชิ้น ไอตั๋วจำลองลีกนี่ ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วเนี่ยพี่แว่นขอดูหน่อยดิ ตอนนี้ฮะมีอยู่ 1,000 กับ 5 ชิ้นครับ กดให้ตายนี่กดจนเมื่อยมือเนี่ย ตั๋วจำลองลีกไม่อยากได้นะ อ่ะเดี๋ยวซื้อก่อนอันนี้ปุ๊บ ซื้ออันเดียวพอเนาะ เปิดให้ดูนี่ครับ1 ชิ้น โอ้โหต้องการซื้อไอเทมไหม October Go Package ซื้อแม่งเลย อุ้ยตังเหลือตั้ง 40,000 นะ เดี๋ยวค่อยมาหวด ไอกุญแจทองแล้วกันกุญแจทอง 48,000 โอ้โหไม่พอว่ะได้10 ชิ้น ซื้อกุญแจทองแถมไว้เผื่อเฟล10 ชิ้น10 ชิ้น เหลือ 16,000 เก็บไว้นั่นแหละมันไม่เน่าหรอก เรามาเปิดไฮไลท์ของเรากันดีกว่า บางคนบอกว่าไม่กล้าเปิดนะอย่างนั้นอย่างนี้เอ้า คือซื้อมาแล้วแม่ง กูไม่ต้องกดเปิดหาอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยคือมาปุ๊บมาเป็นการ์ดให้เลยเนี่ย ไม่ได้ <laughs> ก็มันไม่ต้องลุ้นอะไรครับมันซื้อมาแล้วเป็นการ์ดเลย และไหน500,000อยู่ไหน500,000ก็เข้าเป็นตังเลยฮะเมื่อกี้ตังแว่นมีประมาณ 300,000 ตอนนี้มีอยู่ 800,000 แล้วตั๋วจำลองลีกอะเมื่อกี้มีอยู่1005แม่มันเข้ามาเลยครับเป็น1035ไม่ได้อยากได้แล้ว30 ชิ้น โอเคเปิดเลยก็ดีนะ จะเจ๊งไหม เฮ้ยปิดเสียงเพลงทำบอมก่อนเดี๋ยวโดนแบนอีก อ๋อ นะ ปึ๊บ โอเค เอาไปไหนละนี่อยู่นี่ พี่แว่นไม่ได้เปิดการ์ดมานานแล้ว 200 <laughs> กว่าใบ เอา top 100ก่อน แล้วกดใช้ไงอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว เอากดใช้ไงอ่ะแม่งไม่ขึ้นให้กดใช้เนี่ย เดี๋ยวออกเกมก่อนดิ เอาละระทึกระทึก เข้าใหม่ ไปดู item นี่ไงมาละปุ่มใช้ออกละเอา top 100ก่อนละกัน3ใบครับ แม่เป็น top 100แบบเลือกได้นะฮะ ไม่เลือกแม่งละ กดเอาเลย เอาโลโดออกดีไหม <laughs> ใบแรกครับปึ๊บ เปิดใบแรกเป็น ไอ้เหี้ยใครอ่ะอาร์ตอยู่มิลานอ่ะ อาบาเต้อ่าน
อ๋อกองหลังกองหลัง
ใช่ป่ะ อ่านว่าอะไรอาบาเต้ป่ะ
ไออาปาเต้
ไออาบาเต้ครับขายได้ 200,000 ไม่อยู่ในแผนทำทีมฮะขายแน่นอนคนนี้ คนที่2กดเปิดเลยครับ โอ้โห ชื่ออ่านยากเนี่ยอยู่ดอร์ทมุนด์อาร์ตดอร์ทมุนด์
ดอร์ทมุนด์เหรอ ไหน กุนโดกัน
กุนโดกัน เพื่อนก็ไม่ค่อยได้ดูบอล
นี่ top 100อ่ะเนี่ย
ใบที่3เย
เฮ้ย้
ทีโก้ซิวาแล้วครับผม
ของแพงของแพง
ได้อยู่ได้อยู่ ไอสัตว์มาสักที ตีบวกแม่งเดี๋ยวก่อนนะมีบวก2อยู่ไหนไหนนี่พี่แว่นมีบวก2อยู่นี่ ไม่เอาดีกว่า ขาย โอเคเรามาดู top 50 กัน top 50 มันก็จะหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ
โรนัลโดแบบ
มึงโผล่มา2ใบขอโดกับอิบบา แมสซี่ไม่เอาแมสซี่ได้นี่เดี๋ยวปลดทิ้งเลยปรากฏว่าได้จริง อ่ะ top 50 ปี 2012 เปิดเลยโบะ ลูนี่เอามาทำไมได้เหลือเกิน แต่ก็ได้อยู่นะเอาไปขาย 800,000 ช่วงนี้ตลาดนักเตะเริ่มแพงขึ้นแล้วนะ กดอีกทีนึง เชสฟานเบกัสนะฮะ
กำเลย
top 50แม่งเจ๊งนะ
เจ๊งนะ
โอ้โห โอเคเรายังเหลือที่ซื้อมาเป็น item เก่าที่แว่นชอบมากเลยฮะกุญแจทองครับ10 อัน นี่เปิดไปเลย 10
เราปลดได้50 ล้านไป
<laughs>
ก็คือ550 บาทนี่หมดไปแค่ตรงนั้นแล้วใช่ไหม ได้มาประมาณกี่ M 2M
2M
2M โอ้
ได้ทีโก้ซิวาแล้วก็ได้ 500,000 ไง
แต่ถ้าถามว่าถ้าเป็นเม็ดเงิน550
เดี๋ยวดู
บาทได้2M ก็คุ้มไหมคุ้มนะ
คุ้มนะ
อืม
500กว่าบาทเดี๋ยวสรุปนะสรุปก็ไอเทมชิ้นเมื่อกี้ ที่แว่นเปิดมันได้เพราะว่ามันได้ซิลวาเหอะทิโก้ซิลวาถ้าไม่ได้ซิลวานี่หน้าจีนเลยนะ